มื้อนี้แม่ผู้สิพามาตกปลาอยู่ริมทะเล มาตกปลาตับเต่าที่แม่ผู้ได้ลงรูปให้เบิ่งอะ ที่ได้หลายๆ หั้นแหม หมายตกปลามื้อนี้คือสะพานหาดพารา อยู่อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง หมานแท้เด้อมื้อนี้หั้น ตกเอาตกเอาอยู่ ม่วนๆ แหม นี่คือปลาตับเต่า มันคือปลาซักธงหรือปลาปากเข็มบ้านเฮานะแหม แต่ว่าปากแหลมของมันน่ะมันสิอยู่ทางล่าง นี่ โตมันสิเป็นแบบนี้จ้า ส่วนเหยื่อคือเหยื่อกุ้งจ้า แม่ผู้ซื้อมาแต่ตลาด เอามาหั่นเป็นตอนน้อยๆ บัดเทื่อนี้หั้น ใส่เบ็ดดวงน้อยๆ ดอก บรรยากาศตกปลามื้อนี้คือดีๆ บ่มีแดดเลย ปลานี่ก็เข้าดีคักเด้อ ซิดเอาซิดเอา แกว่งเบ็ดลงไปบาดใดก็กินเอากินเอา ปลาก็ได้ ม่วนๆ จ้า ถ้าแม่นปลาเข้าแหม สะออนปลากินเบ็ดคัก แม่ผู้บ่มีโอกาสได้ถ่ายเลย พ่อดาได้เก็บภาพมาให้ สิจกโทรศัพท์มาถ่ายกะย้านปลาหนีก่อน <laughs> วงการตกปลานี้อย่าได้เข้าเด้อ เข้าแล้วออกยากๆ <laughs> ยังมีการชวนพ่อดาว่ามื้ออื่นเฮามาอีกเนาะ ว่าซั่น <laughs> เอาปลาใส่ถังแล้วก็ฟ้าวเติมเหยื่อ ว่าแต่ตีเบ็ดลงไปปลานี้ก็กินทันที ฟ้าวนำปลาคัก <laughs> คนตกปลาก็เต็มสะพานเลยเด้อ จับจองหม่องไผหม่องมัน ขณะที่แม่ผู้ถ่ายรูปพ่อดา แม่ผู้ก็ปลาติดเบ็ดเบิ่งเด้อ ปลาทางล่างนั่นแหม เต้นยิบๆ นั่นแหม แม่นเด้หั้น ปลากินเบ็ดแล้ว ตกปลาเสร็จแล้วได้เวลาไปฮับลูกสาว มื้อนี้ได้ปลา 70 โตถ้วน โคตรหมาน